สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ความลับของตัวทดลองหมายเลข 1006 แล้วยังมีศัตรูอีกตัวหนึ่งที่จะมาปรากฏตัวใน chapter ที่ 3 ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่เล่นเกม Poppy Playtime ใน chapter ที่ 2 ในตอนจบเราจะได้เห็นร่างจริงของตัวทดลองหมายเลข 1006 หลังจากที่เจ้า Mommy Long Leg ได้ถูกเราจัดการไปเรียบร้อย ร่างกายของ Mommy Long Leg ฉีกขาดแล้วสักพักหนึ่งอยู่ดีๆมีมือที่เหมือนกับแมงมุมเหล็กได้ลากตัวมันออกไปนั่นเองนะครับ นั่นคือตัวละครที่เป็นตัวทดลองหมายเลข 1006 ซึ่งอาจจะเป็นตัวทดลองที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่บริษัท Playtime Company มีเป้าหมายในการที่จะสร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะครับ หลังจากที่ผู้ก่อตั้งอย่างอีริค ลุกเวลได้ทิ้งวิดีโอเทปเอาไว้บางส่วนด้วยกันที่เขาเหมือนกับว่าหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมอันโหดร้ายกับครอบครัวของเขาตั้งแต่ช่วงปี 1960 เป็นต้นไป หลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำงานวิจัยบางอย่าง นั่นคือการทดลองหมายเลข 814 ครับ ที่จะสรุปสั้นๆก็เจ้าหนูเนี่ยหลังจากที่ถูกฆ่าตายไปนะครับ เขาได้ใส่ดอกป๊อปปี้เข้าไป แล้วหลังจากนั้นก็มีการผสมสูตรบางอย่าง หลังจากนั้นเจ้าหนูก็เหมือนจะมีการแสดงอาการกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ในสัปดาห์ต่อมาก็ได้มีการช็อตไฟไป1ครั้งนะครับ เจ้าหนูก็มีอาการรู้สึกว่าจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มันได้เสียชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่ตอบสนองนะครับ ซึ่งคนที่วิจัยเนี่ยก็เชื่อว่าไอ้ดอกป๊อปปี้เนี่ยมันอาจจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้สามารถไปผสมกับชิ้นส่วนของวัตถุดิบบางอย่างนะครับ ที่ทำให้สามารถชุบชีวิตคนขึ้นมาได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่อาจจะเป็นเป้าหมายหลักของตัวอีริค ลุกเวลเลยก็ว่าได้ที่ต้องการที่จะสร้างบริษัท Playtime Company และเขาต้องการที่จะมีการวิจัยลับๆ โดยที่จะใช้จากหนูกลายเป็นเด็กแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นมันก็จะเป็นการเชื่อมโยงมาสู่ตัวทดลองหมายเลข 1006 ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกับมือคนนะครับ แต่ว่าจะเป็นโครงกระดูกมือคนที่เหมือนกับมีชิ้นส่วนของเหล็กที่อาจจะเป็นไปได้ว่านักวิจัยเนี่ยครับมีการพัฒนาเจ้าตัวนี้ขึ้นมาให้สามารถเคลื่อนที่โดยการใช้เหล็กของนักวิจัยเองนี่แหละครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับและเราอาจจะถูกขังเอาไว้ แต่มันจะมีอยู่วันหนึ่งครับที่เจ้าตัวหุ่นตัวนี้ ซึ่งมันก็จะมีตัวอย่างวิดีโอด้วยกันอยู่ประมาณ 3 วิดีโอครับซึ่งจะมีการบอกถึงพฤติกรรมของเจ้าตัวทดลองหมายเลข 1006 ตัวต้นแบบ
Log code 08502. In relation, Experiment 1006, the prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it.
These actions allowed him 28.3 seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty. One surveillance specialist went in to confirm his absence. However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots. The prototype attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside. One casualty occurred. The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment 1170, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log.
ทดลองหมายเลข 1006 ตัวต้นแบบจะมีลักษณะที่มีความฉลาดมากๆ สามารถที่จะประกอบชิ้นส่วน และก็สร้างเป็นอุปกรณ์บางอย่างนะครับในการยิงเลเซอร์ไปที่กล้องวงจรปิดได้นะครับทำให้กล้องวงจรปิดช็อตไปชั่วคราว เสร็จแล้วยังมีการไปแอบอยู่ตรงหลังกล้องวงจรปิด แล้วก็พยายามจะจัดการคนทดลองด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยว่าตัวทดลองหมายเลข 1170 นะครับฮักกี้วักกี้มีความเชื่องนะครับแล้วก็ฉลาดด้วยนะฮะส่วนยังมีการเปิดเผยว่าตัวทดลองที่เป็น Mommy Long Leg เป็นตัวทดลองหมายเลข 1112 นะครับ เจ้าตัวทดลองแต่ละตัวมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปหลังจากที่มีการพัฒนาเพิ่มเติมแล้วนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือสุดท้ายแล้วเจ้าตัวทดลองหมายเลข 1006 ได้ออกมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้พนักงานหายตัวไปอย่างปริศนา รวมไปถึงตุ๊กตาที่เปื้อนเลือดนะครับ อยู่ตามทางต่างๆของโรงงานเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าหมายเลข 1006 ตัวนี้ แถมยังมีการปล่อยใยแมงมุมไปทั่วโรงงานนะครับ แต่ว่าโรงงานนี้ก็ยังคงไม่สามารถยืนยันนะครับ แล้วก็ไม่มีการประกาศให้กับพนักงานทราบว่าในโรงงานนี้มีการวิจัยเจ้าตัวมือแมงมุมตัวนี้อยู่นะครับ นั่นทำให้หลายๆคนนะครับก็ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆ แต่ก็ถูกปัดตกหมดเลย เพราะว่าทางบริษัทต้องการจะปิดความลับบางอย่างไม่ให้พนักงานรู้นั่นเองนะครับ
The following is a pre-recorded announcement to address the many complaints regarding an alleged very, very big spider crawling around in the facility. The Playtime Corporation wants me to remind you all that spiders that big do not exist, and that if they did, quote, we would already be dead anyways, end quote. Regardless, you can all rest assured the company is sending some specialists down here to have a look around and relieve the constant whining.
Complaining seems to be everyone's primary contribution to this company. It's just a spider. You are all safe. Please, please carry on with your jobs.
และในท้ายที่สุดนะครับ เหตุการณ์มันก็โกลาหลขึ้นเมื่อหลังจากที่ตัวทดลองหมายเลข 1006 ได้ออกมาอาละวาดแล้วก็ปล่อยตัวทดลองทุกๆตัวออกมานะครับ แล้วก็จะได้พบกับบันทึกตัวสุดท้ายที่อยู่ในเกม Chapter 1 นั่นเองนะฮะ
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of...
หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ถึงความจริงว่าเจ้าตัว Mommy Long Leg ถูกดึงร่างไปแล้วเจ้าตัว 1006 ได้มาเอาร่างของมันออกมา ต่อมาเราจะมาคิดถึงว่าทำไมเจ้าตัว 1006 ถึงกลายเป็นเจ้าตัวที่สามารถชุบชีวิตตุ๊กตาตัวอื่นขึ้นมาได้ ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้อาจจะมีความฉลาดที่สูงมากๆเลย แล้วก็อาจจะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงงานนี้ พร้อมกับมีความสามารถในการนำชิ้นส่วนต่างๆมาดัดแปลง แล้วกลายเป็นสิ่งของชิ้นใหม่ขึ้นมา แล้วมีพลังที่สูงด้วยนะฮะ อย่างเช่นเขาสามารถหยิบของต่างๆ และสร้างมาเป็นปืนเลเซอร์ได้เลยนะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาสามารถสร้างสิ่งที่เหนือธรรมชาติ อย่างเจ้าตุ๊กตาที่มีชีวิตขึ้นมาได้ด้วยอีกนั่นเองนะฮะแต่ต่อมานะครับก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่ามันจะมีบทสัมภาษณ์หนึ่งของพนักงานที่ชื่อว่ามาคัสได้อธิบายถึงตัวมืออีกตัวหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะไม่ใช่เบอร์ 1006 และแต่จะเป็นตัวที่มีขนาดใหญ่กว่า
Mind if I film this?
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left me bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the Innovation Wing gate.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
And?
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was dothering about the bloody hallway.
Thing? You're sure it wasn't a person?
Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Who have you told about this? Besides me, obviously.
Just you, sir. Obviously.
Okay, I'll have security skim the cameras and take a look.
What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it!
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight.
จะมีความสูงที่สูงกว่า แล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า และที่สำคัญก็คือมันมีหลายขาด้วยกันนะครับ ซึ่งมาคัสบอกว่ามีขนาดขาประมาณ1,000ขาเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะหมายถึงแมงมุมขนาดใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่ตัวทดลองหมายเลข 1006 แต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นบอสใหญ่ของเกมนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการเปิดเผยตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ แตกต่างจากตัว 1006 นะครับ เพราะว่าตัว 1006 อาจจะไม่ได้มีความสูงที่มีขนาดเท่าเจ้าตัวที่เขาได้มีการพูดออกมานะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นศัตรูตัวใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นศัตรูอย่างเจ้าตัว 1006 ที่แหละอาจจะเป็นร่างจริงของมันก็เป็นได้นะครับ นี่ก็เป็นทฤษฎีของศัตรูอีกตัวหนึ่งที่อาจจะเป็น last boss ของเกมนี้นะครับ แต่ใน chapter ที่ 3 เนี่ยเราจะได้เจอกับเจ้าตัวหมายเลข 1006 และเพราะว่ามันอาจจะนำชิ้นส่วนต่างๆของตุ๊กตาที่หายตัวไป นำมารวมกันนะครับ และอาจจะสร้างเป็นตุ๊กตาตัวอื่นขึ้นมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอะไรนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เจ้าตัวการทดลองอย่าง Mommy Long Leg ก็ไม่อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าตัวมือตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันก็มีอะไรที่แปลกมากๆเลย ซึ่งผมก็คิดว่าจริงๆแล้ว Mommy Long Leg อาจจะถูกใครบงการอยู่หรือเปล่านะครับ จนทำให้พฤติกรรมของมันเนี่ยต้องทำตามที่คนคนนั้นสั่งนั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ท้ายสุดแล้วเจ้าตัวทดลองหมายเลข 1006 กับตัวที่มาคัสเจอเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าโรงงานนี้จะมีแมงมุมด้วยกันอยู่ 2 ตัวครับ ถ้ามี 2 ตัวนี่หมายความว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยอาจจะบงการทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไอ้ตัว 1006 อาจจะมาเป็นตัวร่วมมือกับมันนั่นเองนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีละกันที่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกัน ส่วนมันจะไปอยู่ที่ไหนครับ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในโซน Playcare นี่แหละ อาจจะเป็นตัวละครที่ป๊อปปี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ยังไม่ยืนยันละกัน แต่ผมคิดว่าเป้าหมายของป๊อปปี้กับคิสตี้มิสตี้เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ แสดงว่าตัวละครตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดที่ต่างกันนั่นเองนะฮะก็อาจจะมีตัวละครที่ช่วยเราแล้วก็ร้ายกับเราด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนการวิเคราะห์ของตัวต้นแบบหมายเลข 1006 แล้วก็ตัวศัตรูอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นอีกมือหนึ่งที่จะมาปรากฏตัวในเกม chapter ที่ 3 นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้นะ สามารถแชร์ทฤษฎีด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำมารวมๆกันแล้วก็มาผนวกแล้วมาตีความอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ